สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับเครื่องปริ้นที่มันไม่ดึงกระดาษลงไปนะครับ ตอนนี้เราทำการสั่ง Copy ดูนะครับ ปัญหาคือมันไม่ดึงกระดาษนะครับ ตัวหลักๆของมันที่เกิดปัญหาตัวนี้ก็คือมันจะมีเศษกระดาษเศษขยะตกลงไปในช่อง ที่เสียบกระดาษนะครับ มันจะติดอยู่ในเฟืองของเครื่องปริ้นนะครับ แล้วเรามาดูวิธีแก้ไขนะครับ ให้เราเปิดเครื่องออกมาก่อนนะครับ ยกฝาขึ้นนะครับ ก็เราหาไม้บรรทัดเหล็กบางๆนะครับ แข็งๆหน่อยนะครับ มันจะมีช่องเสียบอยู่ข้างในนะครับ เราจะดันขึ้นก่อนนะครับ ค่อยๆใช้ปลายไม้บรรทัดนะครับ เสียบไปนิดนึงแล้วก็ดันขึ้นแล้วก็หาดูครับว่ามันมีเศษกระดาษติดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตอนนี้เราเจอนะครับ มันจะมีกระดาษ ติดอยู่ใน ม้วนกระบอกข้างในนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นกระดาษ เหมือนจะเป็นสติกเกอร์นะครับอะไรยัดลงไปแล้วมันแยกออกจากแผ่นกระดาษนะครับ บางทีก็เด็กก็ซนนะครับ เอาไปวางไปตกใส่โดยไม่รู้ตัวนะครับนี่เราก็มาลองเปิดดูนะครับ ตอนนี้สังเกตเห็นว่า มันจะออกมาไม่หมดนะครับ ออกมานิดเดียวเองนะครับ มันจะดูเบี้ยวๆนะครับ แสดงว่ามันยังมีของติดอยู่ข้างในนะครับ มันยังออกไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา อาจสั่งให้มันทำงานก่อนนะครับ ให้มันหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หมุนสิ่งที่คาอยู่นะครับ ข้างในนะครับ หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆก็รอให้มันทำงานสักพักนะครับ แล้วเราก็จะมาเปิดดูอีกรอบนะครับ แล้วก็ง้างดูเหมือนเมื่อกี้นะครับ ว่ามีกระดาษ หลุด ออกมาให้เราเห็นหรือเปล่าครับ พอเรามันมีเหมือนเมื่อกี้แล้วก็จะใช้คีมปากแหลมดึงออกนะครับ บางทีมันก็จะหลุดมาเองเลยครับ โดยที่ไม่ต้องดึงออกนะครับ ก็ให้มันหมุนทำความสะอาดตัวเองก่อนนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ พอได้สักพักหนึ่งเราก็มาเปิดดูอีกทีนะครับ เหมือนขั้นตอนแรกนะครับ นี่เปิดมาเห็นครับ อันนี้มันจะหลุดมาเองเลยนะครับ เห็นครับ มียางรัดผมด้วยนะครับ ตกไปข้างในนะครับ นี่คือสาเหตุที่มันไม่ดึงกระดาษออกมานะครับ เพราะยางพวกนี้มันไปอุดช่องของกระดาษไว้นะครับ ตอนนี้เราก็สั่งงานให้มาทำงานอีกทีครับ โดยการเปิดฝาดูเลยครับ ว่า ยังมีอะไรติดอีกอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอให้มันทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ อันนี้ออกมาหมดแล้วครับ ดึงกระดาษมาเรียบร้อยแล้วครับ แสดงว่าไม่มีอะไรติดค้างอยู่ข้างในแล้วครับ ก็เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงนะครับ คราวนี้ปิดแล้วก็ทำงาน สั่งให้ทำงานก่อนนะครับ ก็ถ้าดึงออกมาก็ แสดงว่าไม่มีปัญหาแล้วครับ เศษขยะที่ติดอยู่ข้างในก็ออกมาหมดแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ลองไปทำดูกันนะครับ ไม่ยากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ